เรียนท่าน พลเอกนิรักษ์เพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการท่านนะครับ ก่อนที่จะการเริ่มประชุมติดตามการแก้ไขปัญหารถโดยสารสาธารณะขนาดเล็กที่ก่อปัญหานะครับ จะเป็นการมอบมีพิธีมอบรางวัลตามโครงการ
ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมเคยบอกทางพี่น้องสื่อมวลชนว่า จากการที่ลงไปดูพื้นที่ที่บริเวณหน้าสถานีขนส่งหมอชิต แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือหน้าสถานี รถโดยสารขนาดเล็กถนนกำแพงเพชร 2 เขตของสน.บางซื่อ แล้วผมให้เวลา1 อาทิตย์ ในการตรวจสอบแก้ปัญหานะครับก็ขณะนี้ก็พ้นมา1 สัปดาห์พอดี ผมก็เลยวันนี้ก็เลยนัดผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่ระดับ ผู้บัญชาระดับสูงตล.แล้วก็ของ กองบัญชาการตำรวจนครบาล พื้นที่ที่เกี่ยวข้องมาประชุม ขอรับทราบ การแก้ไขปัญหา แล้วก็มีผลอย่างไรบ้างวันนี้ก็จะขอดูครับ
มีการได้รับรายงานเบื้องต้นหรือยังคะว่ามีการแก้ไขอะไรยังไง
ได้รับรายงานมาโดยตลอดครับและตัวผมเองก็ลงพื้นที่ ไปแอบดูแทบทุกวันนะครับ ถ่ายภาพเก็บไว้ด้วย ซึ่งทางพื้นที่เนี่ยสน.บางซื่อเนี่ย ตรงนั้นเป็นจุดใหญ่มากที่ รถแท็กซี่ เข้าคิวจอดรอผู้โดยสารในลักษณะที่ กินผิวจราจร และทำให้เสียช่องทางเดินรถไป อย่างน้อย2ช่องทางด้านซ้าย แล้วก็ทำให้ รถที่ลงจากด่วนกำแพงเพชร 2เนี่ย ชะลอตัวด้วยนะครับ ท่านผู้กำกับสน.บางซื่อก็ได้ หารือ ประชุม นะครับลงพื้นที่กับผมด้วยแล้วก็ไปจากนั้นก็ไปประชุมแล้วก็ดูเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นก่อน นะครับซึ่งในที่ประชุมเนี่ยประกอบไปด้วยกทม.การทางพิเศษ แล้วก็ หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ จนนำมาสู่ การแก้ไขนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ เราคิดว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของตำรวจคือการบังคับใช้กฎหมาย ที่เข้มงวดจริงจังเพราะที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานาน จนทำให้เป็นวัฒนธรรมของความเคยชินว่าจอดได้ นะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการและคนขับรถโดยสารขนาดเล็ก ดีครับแต่ก็ยังมีบางคนที่เข้ามาจอด เราก็เตือนบ้างนะครับแต่ถ้าไม่ฟังก็บังคับใช้กฎหมายจับกุม ก็ทำให้การจราจรตรงบริเวณหน้าสถานีขนส่ง รถโดยสารขนาดเล็กเนี่ย ถือว่า สำเร็จไปถึง 98% แล้ว ส่วนหน้าหมอชิดตรงฝั่งหน้าหมอชิด สถานีขนส่ง ได้เปิดพื้นที่ภายใน ให้รถแท็กซี่เข้าไปจอดรอข้างในแล้วก็รับส่งผู้โดยสารได้ทำให้บริเวณ เลนติดฟุตบาท ด้านหน้าขนส่งหมอชิดเนี่ยไม่มีรถ แท็กซี่จอดเลยทำให้การจราจรคล่องตัวขึ้นเยอะ ถือเป็นความสำเร็จที่ ตำรวจพื้นที่ได้มีความตั้งใจแล้วก็จะเดินหน้าต่อไป ส่วนที่ ถนนราชดำรินะครับฝั่งเซ็นทรัลเนี่ย ทางผู้กำกับลุมพินีผู้กำกับปทุมวันและผู้กำกับพญาไท ก็ได้ร่วมมือกันก็ทำในลักษณะรูปแบบเดียวกับบางซื่อคือลงไปดูพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ลงมือในการปฏิบัตินะครับ จัด เลนพิเศษบังคับใช้กฎหมาย ก็ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะครับมีผู้กำกับปทุมวันและผู้กำกับพญาไท ก็ได้ร่วมมือกันก็ทำในลักษณะรูปแบบเดียวกับบางซื่อคือลงไปดูพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ลงมือในการปฏิบัตินะครับ จัด เลนพิเศษบังคับใช้กฎหมาย ก็ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะครับ
มีเป้าหมายในส่วนจุดอื่นบ้างไหมคะที่
มีครับวันนี้จะสั่งการให้บชน.แล้วก็
มีการร้องเรียน
คณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจรของสำนักชาติเป็นเจ้าภาพเลยสำรวจ ทำหนังสือสำรวจทุกแห่ง ทุกแห่งในกทม.เพราะขณะนี้เราได้รูปแบบที่บางซื่อ อย่างชัดเจนแล้วว่าเราทำยังไงถึงจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมลืมเรียนไปว่าความสำเร็จคงจะไม่ได้เกิดเพียงเร็ววันนี้ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เพื่อให้เกิด ความเข้าใจของผู้ประกอบการและคนขับแท็กซี่นะครับส่วนจุดอื่นในกทม.เนี่ยเราก็จะรวบรวมข้อมูลก่อน แล้วก็วางแผน โดยใช้ บางซื่อเนี่ยเป็นโมเดล ในการแก้ปัญหา เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องจริงใจในการแก้ปัญหา ขณะเดียวกัน เราต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการและคนขับรถ โดยสารสาธารณะขนาดเล็กเนี่ย เข้าใจเราด้วยแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย เพราะเรากำลังแก้ปัญหาการจราจรให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพมหานคร
เราไม่มี list เหรอคะสำรวจอีกแล้วเหรอคะ
อะไรนะครับ
มันน่าจะมี list มาก่อนหน้านี้ไหมคะเพราะว่า
มีหรือไม่เนี่ยมีหรือไม่เนี่ยผม
ทำเรื่องจราจร
รถโดยสารสาธารณะขนาดเล็กที่ก่อปัญหานะครับ
เรียนพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากสองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรก ตำรวจจราจรทาง